The night is coming, we have been forgotten. The darker creeps along without a sound. All this nasty biz, it gets so rotten. I think it's time to put this body in the ground. Know what to trust, and I think it's getting closer, cause they're coming for us.
เอา
อืม
เอ้ย กดดิ ไอ้โจร
ข่วย
ถ้ามึงทำคลิปอ่ะ เออจะพูดอะไรวะลืม อ้าวลืมจริง
เหี้ย
อะไรไม่รู้อ่ะจะพูดอะไรวะ
เรียบร้อย
อ๋ออ๋อถ้าใครสนใจเรื่องราวของ Stalker นะครับ ก็
ไอ้เหี้ยโปรโมทเฉยเลย
เชี่ยมานี่ดิ
อี
ที่ดูคลิปมึงกับคลิปไอ้อู๋คนละคนละคนละแบบคนละประเภทกันเลย
คนละตัวตนคนละตัวตน
กูไม่อยากใช้คำหยาบไง
เอาละ
มันไม่ได้เล่นเกมเนาะ
ไม่อ่ะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อู่ที่กูรู้จัก
ปะ
ห้องไฟอยู่ชั้นล่างเหรอไม่ใช่ดิไม่มีชั้นล่างได้ป่ะแบบนี้
โอ้ปิงสูง ไม่ใช่ปิงดิ เอฟ พี เอส สูงเลยมา
อ๋ออยู่ชั้นหนึ่ง
เออ แบบนี้ไม่แหลก เฮ้ยไป เอ เอฟ เค ไป เอ เอฟ เค
เอ้ยกาย
อ๋อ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 
screenshot เอฟ เอฟ สิบสองตีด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 
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตึง
ระบบตรวจจับเอ
ตึง
เอฟ เค
ตึงวงแดงเลยวงแดง แจ้งเตือนแววแวว
มันไม่เดินเลยอะ
ไอเชี่ยดูดีโอ
เดิน้ละ
จบแล้ว
จบละ
ลดได้ไหม
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้กระดูกเหรอ
อ่ะ
ส่วนไหนวะ
ไหน
ใช่ใช่ใช่กระดูก
ไหน อ้าว
ส่วนส่วนสะโพกมั้งอยู่นี่อยู่นี่
ไหนอ่ะ
อยู่ห้องครัว
ชั้นสองเหรอ
ห้องครัว
อ๋อ
ชั้นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งห้องครัว
โอ๊ะ ตึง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 
เก็บ
เจออะไร
คราวนี้แหละ กูจะเล่นมันเอง
ชั้นล่างตอน
แล้วปอนมึงทำเฮียอะไรเข้าเข้าออก ขึ้นชั้นสองดิ
กูคิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อดี
อ่ะไปชั้นสามของกูนี่
คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อเนี่ยนะเนี่ยคนไม่เคยทำงานจะเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวขอ นี่ชั้นนี้ไม่มี โอเค เดินเข้าทุกห้องเลยเพื่อสแกนเจอ
ไม่เปิดไฟวะ
เปิดแล้วนี่
อะไฟเปิดแล้วนี่
เปิดเหี้ยอะไรชั้นหนึ่งตรงนี้เลยเดี๋ย
ก็ไอ้แป๊ะมัน เอ เอฟ เค ไม่ให้กูทำไงอ่ะ
โลกาย เอ เอฟ เค
จบละ
กูมาอยู่ชั้นสองแล้วนี่
มันมีสัญญาณอะไรสักอย่าง
ขึ้นชั้นสามอ่ะจะอยู่ชั้นสามก็ได้ ผีมันชอบอยู่ชั้นสาม
โอเค ไปชั้นสาม ตึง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 
ชั้นสามจริงเหรอ
ไม่นะบักเซียน เฮ้ย ก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ แต่เข้าไม่ได้
เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีกำแพงร่องหนแล้ว
ใช่ไหม อ้อหัวติดอ่ะ
โถ่ ย
ฉันรู้ว่าแกคิดอะไรอยู่
<laughs> ไม่ ไหนๆมันก็อยู่ชั้นสามเราเล่นกล่องเพลงไหม
เรา งั้นเรา
มา
เล่นกล่องเพลงชั้นสามเลยนะ
หรือจะเอากล้องเอากล้องไม่เอากล้องมาตั้งก่อนแล้วเราเล่นที่ชั้นหนึ่ง
อืม
ออกไปที่ภารกิจมันให้ทำอะไรอ่ะ
อืม
มี อี เอ็ม เอฟด้วย
อี เอ็ม เอฟ กับ Crucifix
ดิวโด
<coughs>
เรืองแสง
เฮ้ย กูกูสงสัยอย่างหนึ่งถ้าตอนกูเล่นกล่องเพลงอ่ะผีมันจะเดินมาที่กล่องเพลงใช่ไหม
อืม
อันนี้ไม่
แล้วถ้ามีคนไปตัดหน้ามันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ตาย
เพราะเพราะมันยังไม่หันเนี่ย
กูว่าไม่เป็นไรแต่ว่ากล่องเพลงนึงจบอะกูว่าเป็น
ไม่เป็นใช่ไหม
งั้น
งั้น
ถือกล่องเพลงแล้วก็เดินหนี
เราต้องเล่น
ไม่ไม่เพลงมันมันมีวันดับไง
<laughs> อ๋องั้นก็ เล่นตรงไหนดีวะเล่นเล่นเล่นด้านล่างได้แหละแล้วถ้าเกิดมัน
คือคือวางกล่องเพลงไว้แล้วเปิดแล้วเราวิ่งไปห้องห้องไฟด้านในดีกว่า
ใช่
โอเค
set up เสร็จแล้วค่อยมาเจอกันข้างล่าง
ไอ้เชี่ยกล้องเกือบบั๊กไอ้สัส
เฮ้ยเขย่าดิวโด
เชี่ยนี่กามนะ
นะ เอา เอากล้องไปตั้งแล้วใช่ไหม ปิดไฟก็ได้นะ
เฮ้ยกายมันได้ยินไหม เสียงชัดเจนเลย
มัน เอ เอฟเค มันยืดหลังอ่ะ
<laughs> มันเดินออกนอกห้องไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวห้องอะไรแป๊ะก็เดินอยู่ตรงเนี้ย
เอางั้นเหรอ
อะไรเนี่ยใส่ร้ายว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เดินมาหยิบกล้อง เออมุมนี้ดีกว่าเยอะเลย
เอ้ย มันให้น้องมันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เออ
ไอ้พูดงี้วะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเงียบ
โอ้ยแป๊ะเสียงเปลี่ยน
เฮ้ย
เงียบ
เฮ้ยรอยเท้าเฟรม ได้ได้
ก็รอยเท้าไงมันไม่ไม่มีกล้องกล้องอยู่ข้างล่าง
อ๋อ งั้นแปลว่ามีรอยเท้างั้นก็
กล้องอยู่หน้าประตู
รอยเท้ามันไม่ใช่ไอ้นั่นรอยเท้ามันไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่แล้วเหรอ
เออขอขอดูดอท
รอยเท้ามันไม่ใช่ fingerprint ผีตัวนี้ไม่น่ามีอันนี้ว่ะ
แล้วจะเล่นตรงไหนอู ตรงกลางนี่เหรอ
เรา เอ่อวาง เออว่ะเล่นห้องครัวดีกว่า
เล่นนี่ดีกว่านี่นี่ ห้องนี่เลยไหม
เออห้องนี้ก็ได้
อายุเฮีย
แต่ต้องวางเอาไว้นะเพราะว่า
กิบาดาไซ
เฮ้ยเฟรมกูจะเล่นแล้ว
ปะหนึ่งปะหนึ่ง
เฮ้ยเราเล่นตรงเปียโนดีกว่าปอน
เฮ้ยถ้ามันตอบไปเฟรมตรงนั้นก็แปลว่ามันอาจจะอยู่ห้องนั้นเหรอหรือว่า
ก็อยู่ตรงนั้นไง
มันมันอยู่ตรงนั้นอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ
มึง
ฮะ
งั้นเหรอ
เหวออะไรเนี่ย
มึง
อ๋อ
ตั้งแต่เจอ freezing มึงควรจะรู้แล้ว
มีอะไรมีอะไรที่มึงไม่เข้าใจปะเนี่ย
อ๋อเจอแล้วเหรอ
เอ้า
เอ้าอะไรเนี่ย
โอ้
อ๋องั้นเหรอ
น้ำลายไหลอ่ะ
มึงเจอพร้อมกูอะที่กูบอกว่าไอ้ปอน freezing แล้วมึงก็อะไร
อ๋อถ้าถ้ามี freezing อยู่ตอนนั้นก็คือเจอเลยเหรอ
ก็มันอยู่ตรงนั้นน่ะนี่มึงเล่น phasmophobia กับกูจริงปะเนี่ย
โอ้ ย มึงเล่นเป็นปะเนี่ย เฮ้ย
<laughs> กูลืมไปหมดแล้วไง
เชยมันไม่ใช่เรื่องที่
แล้วกูจะเล่นกล่องกล่องเพลงละ
โอเคมามาเล่นกับเพลงดีกว่า
เล่นตรงไหน
เล่นตอนนี้แหละ
อ้าวมันต้องถือเหรอเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูเล่นเปียโนแล้ว ใช่ต้องถือต้องถือ
ขอเล่นได้ไหมอยากลองเล่นดู
อ่ากูกูกูต้องเล่นกูจะทำ quest งั้นไอ้ปอนมึง อ๋อมันวางได้แหละจากเล่น
เฮ้ยมันร้องเพลงไงเหี้ย
อ๋อเมื่อกี้กูโยนนี่หว่าหลังกูเล่นอ่ะมันก็เลยหยุดเหรอ
ใช่ใช่อย่าโยนอย่าโยน
นี่อย่าห้ามโยน
ไม่เห็นมาเลย
เฮ้ยเรา ไปก่อนไหม
อันนี้หันไหม
โอ้หันไปแล้ว
ชัดเจน
<laughs>
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มันไม่รู้ ไอ้ไอ้ไกลปะทะกับผีเลยนี่เมื่อกี้
เอาสอดไปได้ไม่มี
โอ้ โห
แย่แล้ว
เฮ้ยกูจะเดินสวนกับมันนะ
เอออยู่ชั้นสามเลย
ถ้าเกิดมันมากูจะเดินสวน
บอล ดูไว้บอลดูไว้ มันจะเดินมาที่กล่องเอง
มันเดินมาเช็คเฉย
ไปแล้วไปแล้ว
แม่งเดินอยู่ชั้นสามเลยขึ้นขึ้นลงลงบันได
โอ้ยยังมาดูเลย
หมดแล้ว
โอเค ผีมาไม่ถึง
โถ่ โถ่
อืมยังเลย
ใช่ใช่
เพิร์ดฮันมันจะนับแบบถ้ามึงโยนกล่องอ่ะ
เนี่ย
ใช่ปอนเพื่อนฮันคือการที่
เนี่ยเออ
มึงเล่นเพลงไม่เสร็จแล้วมึงก็โยนกล่องทิ้งอ่ะมันจะโมโหเว้ย
ก็ตาตะกี้ไงกูทำงั้นนะ
ไม่ใช่ไงเหี้ยสมควรอ่ะ
โอ้โอ้เออ เอ
เฮ้ยหมดเลยเหรอแค่ฟังเพลงเนี่ยนะ
อสมองหมด
ตึงตึง
กูว่านะเอากางเขนกันชั้นสองสักอันดีกว่าไม่งั้นมันเกิด
มันอยู่ด้านบนสองอันนะขึ้นไปดูเดี๋ยว
ชั้นสองคือจบเลยนะเว้ย ไม่ได้เอามาด้านล่างอันนึง
ดูดูไอ้ดู
ก็มันอยู่ชั้นบนหมดอะ
ดูสมุดนี้มันแอดนั่นไหม มันเขียนไว้สมุดอ่ะ
อะ เอาปอนไปดูดิ
ไหน
มันเขียนไว้สมุดอ่ะปอน
สมุด สมุดอยู่ไหน ผีฮันเหรอ
เขียน
ไอสัตว์ผีฮัน
หัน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 ถอยมาถอยมา
อัน
ไอ้เหี้ย
ลงชั้นสามมาแล้วนะ
ไม่ตลกเลยนั่นกูนั่นกูไอ้สัตว์
ใครจู้อยู่ข้างบนวะ
กู
ลงมาแล้วไอ้ปอนเร็วๆไอ้เขียวๆอ่ะ
เฮ้ยใครจะโดนกินอ่ะ
กู
เออใครจะโดนกินอ่ะ
เจ็ดเจ็ด
อย่าไปยุ่ง
หลังของนาย
อย่าไปยุ่งกับกู
หลังของนาย แชงคูดแชงคูดหลังของนาย
อยู่บนหัวกู
แชงคูดหลังของนาย
เฮ้ยกูรอด
เรียบร้อยผีลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน มันช้าว่ะ
หมดแล้วหมดแล้วผีหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ฮ่า ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันจะรอด
แชงคูดหลังของนาย
ไอ้เหี้ย
จะ
อูกินมึงกินเลยบอลอันหนึ่ง อูกินอันหนึ่ง
อร่อยอร่อย
<laughs>
แหมได้สามสิบเอง
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ทำอะไรต่อเฟรม
อ๋อ
กูยาวเอียไปตรวจอะเอาทูบมาดิ ถือทูบมา
ได้เลยครับ
กูยาวสมุดไปวางเพิ่มอีกอันด้วย
ยี่ห้า
อ๋ออูแย่แล้วแปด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 
แต่
อ๋อแตวแตวตื้นตื้นตื้น
แปด แปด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 
มอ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  ตื้นตื้นมอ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 
แปด ว้าวว้า
มีคนเอ
วอ๋อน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 อจีบี
เอฟ เค มีคนเอ เอฟเค
นี่เอาไฟลนลูกกระตาแม่งเลย
ต่อมา
เอาเลยหมาโง่สามตัวมายืนมองกูอะ
มึงอะโง่สุดทีอะเขาเดินกันหมด ไปคือเวลาผี
ไม่ก็เขียน
เขียนเปล่าวะ
เขียน เนี่ย
เขียน
นะ
เนี่ยเขียน
เออเขียนเขียนเขียน
โอเคเขียนเดี๋ยวกูจะเอากลับไปถ่าย
โอเคงั้นลงมา
ตึง
เฮ้ย
มันยังเล่นได้อยู่ปะวะไอ้กล่องเพลงเนี่ย
เชี่ยใครอยู่ประตูไอ้สัตว์ปิดประตูเหมือนมันหันเลยไอ้เหี้ย
อ้อมเจ้าหมวกฟาง
เฮ้ยผี
หืม กูยา
ผีน่ากลัว ตีดหน่อยมะ ตีดหน่อย
ติด
ไม่ไม่ตีดอะหันเลย
ติด ติด
โอซิวิกสักหน่อยก็ได้
นายก็มีเหมือนกันเหรอ
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยตีดแน่ๆรอบนี้
ไปเช็ค
อ่าผ่านละโอเค
ไปกลับกลับ
อ่า
เฮ้ยเหลือ crucifix
อ๋อโพซิฟิกเหรอ
เหลือ crucifix
มาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมได้
เอาเมื่อเมื่อกี้มันเกิดตรงหุ่นเมื่อกี้เกิดตรงหุ่นไว้ย
ตี
เออเออเรา
ตรงนี้นี่ฮาเลยนะ
เกิดข้างล่าง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ล็อกล็อกประตูครับ
เฮ้ย
ไร
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วกู
โอ้
อุ้ย
เห็นแล้ว
ชิตชิตชิต
ผีบิดเบี้ยวจุดไฟแช็กทีเฮ้ยกูแหลกกูแหลกเพื่อนจุดไฟแช็ก
โล
โอ้
ที
ลาก่อนดีเอ็นดอนเนีย
โอเค
เฮ้ยจุดจุดจุดที
จุดแล้ว
จุดไปแล้วจุดไปแล้วจุดไปแล้ว
จุดแล้วจุดแล้ว
จุดอีกไอ้ปอนจุดอีกจุดจุด
รู้แล้วละ
จุดอีกไอ้โง่
<laughs>
เย็ดแม่แล้วมาแหลกตอนผีไล่โคตรเหี้ยแล้วผีบิดเบี้ยวด้วยไอ้สัตว์
โหลดผีโหลดผี
ส้นตีนเถอะ เกมเหี้ยนี่น้ำมันจะเริ่ม
หมดแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
หาชิโมะอ๋อเนี่ย
โอเค
ผีโม
<laughs>
ไอ้เหี้ยผีแม่งเกิดมุมจ็อกเลย
ใช่ใช่
ไอ้แป๊ะ
ผมบอกเลยแล้วผีบิดเบี้ยวไม่อยากเล่นกับผีบิดเบี้ยว
ไม่เห็นมีเอานี่ไงเหลือทูบอีกอันหนึ่ง
ไอ้แป๊ะมันยังไม่เจอนี่แป๊ะชอบนี่พวกร่างกายบิดบิดงออ่ะ
<laughs>
เหี้ยไอ้ผีบิดเบี้ยวไอ้สัสเอ้ยแม่งโคตรหัวคุยเลย
โอ้มาแล้วหวีเบี้ยวเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เอาผีบิดเบี้ยวแล้ว
โอ้เอ้ย crucifix ก็ไม่ผ่าน อันสุดท้ายแท้
เราเราไปดีกว่า
เอาไงดี อ่ะไปดีกว่าจุด
โหหอมหอมหอม
ๆเอ้าเหลือธูปอีกอันไม่ใช่เหรอ
ใช่